สล็อตช็อตฟีลแรงมาก เผยสาเหตุโกนาเตไม่ได้แมนออฟเดอะแมตช์แม้ทำประตูให้ลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ควันหลงของลิเวอร์พูลหลังบุกไปชนะวูลแฮมตัน สองต่อหนึ่ง ทำให้เก็บเพิ่มเป็น สิบห้า คะแนนแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลที่มี สิบสี่ แต้มเท่ากันได้สำเร็จ หลังเกมนี้ไรอันกราเฟนแบร์มิดฟิลด์ตัวเก่งของลิเวอร์พูลได้รับรางวัลแมนออฟเดอะแมตช์แต่ในขณะที่ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตอิบราฮิมาโกนาเตที่ทำประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ก็เข้ามาแซวว่าทำไมเขาถึงไม่ได้รางวัลนี้ อิบราฮิมาโกนาเตอ้างแบบติดตลกว่าใครเป็นคนตัดสินว่าใครคือแมนออฟเดอะแมตช์เป็นไปได้ยังไง เป็นน้องชายผมเหรอ ผมต้องยกให้เขาเหรอ ที่มิลานผมทำประตูได้วันนี้ ผมก็ทำประตูได้อีกนะ ผมไม่สมควรได้เหรอ แต่ลิเวอร์พูลก็จัดการสงบศึกพร้อมเผยสาเหตุที่ไรอันกราเฟนแบร์สมควรได้รางวัลแมนออฟเดอะแมตช์มากกว่าอิบราฮิมาโกนาเตว่าโกนาเตเหรอ บางทีเขาอาจจะลืมจังหวะที่เราเสียประตูไปนั่น อาจเป็นเหตุผลที่เราเสียประตู เพราะจังหวะนั้นเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น เพราะอย่างน้อยเราพอบอกจะได้ว่าเราน่าจะหลีกเลี่ยงการเสียประตูได้